เอาล่ะฮะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Hyper upgrade titan speaker man นั่นเองนะ หลังจากที่ผมเนี่ย ตามหามันมาอย่างเนิ่นนานนะครับ ในที่สุดก็ trade มาได้สักที นี่ครับ ตัวนี้เลย ผมจะวางแล้ว อ่า วู้ นี่ครั้งแรกนะครับ ที่ผมได้แตะมันเนี่ย อัปเกรด เชี่ย นี่นี่คือถ้ามาบวกกับเลเลบาชานะครับ คือแบบระยะมันจะประมาณนี้เลยนะ ผมจะ auto skip แล้วกัน ว้าว ผมจะอัปเกรดเจ้าซันต้าทีวีแมนไปด้วยนะ ก็ ความคิดส่วนตัวผมเนี่ย Hyper เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ดีเหมือนกันนะฮะ คือเป็นตัวที่พึ่งพาได้อะ แต่ข้อเสียของมันคือแบบว่า อัปเกรด อัปเกรดแพงไปหน่อยนะ ผมว่าอย่างนั้นนะครับ อัปเกรดมันแพงไปหน่อยนะ คือมัน ผมคิดว่ามันมันมันจะมายากที่ตรงนี้แหละครับ เพราะว่า ด้วยความที่มันโหดอะตัวที่คนโหดอะมันมันมักจะอัปเกรดแพงเว้ย แบบเช่นพวกออกอตลี่อะไรเงี้ย พวกซินิสเตอร์อะอะไรประมาณนั้นนะ เออ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอไอตัว Hyper เนี่ย มันเป็นตัวที่แบบ super rare ที่สุดหรือเปล่านะ อัปเกรดกัน ตอนนี้พี่แกมีสองมีสองมีปืนสองข้างแล้ว ก็ ใช้ได้ แต่ผมเนี่ยคิดว่าถ้าผมได้ตัวอะไรที่มันต้องการเนี่ยผมไม่ผมจะไม่คิดอย่างนั้นเลย คืออะไรปะ ผมจะไม่เอาไป trade อะไรสักอย่างหนึ่งหรือจะเอาไปขาย gem เนี่ยไม่มีไม่มีทาง แต่แต่ถ้าเขาให้ข้อเสนอที่ดี เช่นบวกแบบ พวกอัปเกรดท่านดิวแมนอะไรเงี้ยผมก็ ก็ดีอยู่นะ แต่ จะบ้าเหรอ มันจะมีสักมันมันจะมีสักกี่คนนะ ที่ซาอุปิด trade อะไรแบบเนี้ยอะไรเงี้ย อืม ผมว่าเป็นไปไม่ได้ครับทุกคน นั่นเดี๋ยวผมอัปเกรดเรประชากัน ซึ่งผมก็เอามิวบิงมาด้วยนะ นี่ครับ สุดหล่อหน้าเกย์ อันนี้เดี๋ยวผมอัปเกรดพี่แกก่อน เอาจริงผมเล่นมาแล้วแหละ ตาหนึ่งคืออันอันอันนี้ตาแรกที่ได้มาลองแบบสดๆเลยนะครับ มามาลองพร้อมๆมามาลองมาลองใช้พร้อมๆกับคนดูนะ ผมไม่รู้ว่าคลิปนี้คนดูจะชอบกันไหมนะ แต่ว่า ผมจะเก็บมาเป็นที่ระลึกเอาไว้แล้วกัน ไอตัวนี้เนี่ย จะจำเอาไว้ตลอดเลย คือ มันจะเป็นตัวที่ผมเนี่ยคิดถึงที่สุดถ้ามันหายไป แล้วก็ไม่อยากให้แบบนี้หายไปอีก ไม่อยากให้มันโดนปิดอะไรเงี้ย คือ เอายังไงดีอะถ้ามันปิดขึ้นมานี่ผมจะรู้สึกแย่มากทุกคน เพราะว่าผมลงทุนไปกับเงิน แต่ละอย่างเนี่ย เอาไปซื้อตัวเพื่อที่จะเอามา trade Hyper เนี่ย โอ้ มันแบบแพงมากเลยนะ ไม่รู้กี่พัน ตัวที่ผมซื้อมาใน map ในใน map เนี้ย แถมเป็น game pass ที่ซื้อมาอีก ผมจะเริ่มอัปเกรดตัวเงินแล้วครับ เพราะว่าขั้นสุดท้ายผมจำได้ว่ามันเป็นขั้นสุดท้ายมันต้องใช้เงิน สามหมื่นห้าพัน นะ ผมจำได้อยู่ ว่าเป็นอย่างนั้น ซึ่งผมก็เอา toxic มาด้วย แต่ผมไม่ได้ใช้มันเลย ซึ่งผมก็งงว่ามันเอามาทำไม แบบ เพื่อเอามา เพื่อเอามาคุ้มกันอะไรเงี้ยทุกคน เออ เพื่อเอามาคุ้มกันเผื่อมันมีตัวที่หลุดออกมา จะได้มาวางกั้นเอาไว้ โอ้ย พี่ Hyber โหดมาก ไม่รู้ถึงหมื่นห้าไหมนะ ผมจะได้อัปเกรดเลย ไม่ถึงครับ งั้นอัปเกรดสตาร์ max เลยกัน ตอนนี้ตัวเงินทุกตัว max หมดแล้วนะ เหลือสามตัวนี้ครับ สามหน่อ ยังไม่อัพ max max ยังอัพไม่ max เลย ตอนนี้เราอยู่ที่ยี่สิบสี่ครับ ก็ เฮ้ย ผมว่าอีกสองพันเนี่ย ก็จะอัปเดต จะอัปเกรดขั้นต่อไปแล้วนะ ก็ มันก็โหดมากๆแหละ แต่ว่าคุณจะพูดทำไม ตรงนี้ตัดออก อ่ะ อันนี้อัปเกรดละ ขั้น ขั้นที่สี่ครับ damage หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย ระยะ สี่สิบแปดจุดหก cooldown ศูนย์จุดสี่ แต่ถ้าเป็นระยะธรรมดาเนี่ย มันจะประมาณ อ่า เท่าไหร่วะ ห้าสิบหรอ ไม่ใช่ น่าจะห้าสิบเนี่ย ผมไม่รู้อะ น่าจะห้าสิบ แล้วเดี๋ยวผมจะอัปเกรดเรเบชานะครับ ตอนนี้พี่แกระยะ สี่สิบเก้าจุดห้า อัปเกรดมิวบิงก่อน max ละ เรียบร้อย แยกกับเขาว่าไอ้มิวบิงเนี่ย มันได้ มันเป็นตัวที่ combo นรกกับออกอตลี่มากเลยนะ ผม ผมรู้แล้วว่าได้มาจากสูตรใคร แต่ผมไม่บอก ตอนนี้เรเบชาเนี่ยเป็นตัวที่แบกอยู่เหมือนกัน แต่ Hyber เนี่ยแบกสุด แบก แบกเยอะกว่าเรเบชานะครับ คือใครที่เรียกมา ใคร ใครที่เรียกชื่อเรเบชาเป็นชื่ออื่นเนี่ยก็ ผมก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ผิด ต่างคนต่างเรียกกันผิดได้นะ เออ ผมก็จะรออัปเกรดขั้นสุดท้ายแล้วกันนะครับ รู้สึกว่า พี่แกจะแบกไหวไหม ตอนนี้สองหมื่นห้าละ อันนี้ผมเรียกคนเดียวนะครับ ดูสภาพเกต damage สองหมื่น ระยะ หกสิบจุดห้า cooldown ศูนย์จุดสองห้า ครับ ว้าว โคตรเก่ง ตัวนี้เนี่ย ผมจะเอาเป็น ผม ผมจะ ผมจะทำให้มันเป็น อ่า เป็นตัวเริ่มเกมนะ ตัวนี้คือตัวเริ่มเกมนะครับ คือแรกๆอ่ะ จะปล่อยมันไปก่อนเว้ย แล้วมันมันก็จะค่อยๆเข้าไป แต่ แต่มันจะ แต่ แต่ แต่มันจะชิปขออายอหน่อยนะครับ เพราะอะไรปะ คือตอนนี้มันมา แล้วมันมาหลายตัวไง ด้วยครั้งนี้มันมาหลายๆตัว มันก็เข้ากันเยอะ จนเนี้ยเลือดเหลือสามสิบ ผมก็เลยรีบวางตัวที่สอง ตอนแรกผมวางตรงนั้นไง แล้ว แล้วมันหลุด ผมก็เลยขายตัวนั้น เพราะว่าเงินน้อยมาก แล้วก็เอามาวางตรงนี้ คือดีนะที่ระยะมัน ศูนย์จุดห้า ว่างั้นนะ ถ้าหนึ่งวินี่คือแตก ฐานแตกนะครับ เดี๋ยวว่าผมจะวางอีกตัวหนึ่งดีกว่า ผมจะวางข้างๆกันเลย เนี่ยตรงนี้ ไม่ใช่ว่าได้ได้มาวันเดียวแล้ว แล้วเอาไปเทรด อ่า อัพไปเหลือขั้นสุดท้ายเหมือนเดิม คือตอนนี้เนี่ย toilet น่าจะน่าน่าน่าจะยับแล้วล่ะครับ ยับเยินละ ไม่ต้องไม่ต้องสู้ต่อแล้ว ถึงแม้ว่าพวกแกจะพยายามต่อไป พวกแกก็ไม่สามารถ จัดการฉันได้หรอก ผมไม่รู้ว่าถ้าบอสมาเนี่ย จะชนะไหม แต่ผมต้องเชื่อมั่นในตัว Hyper เว้ย คือมันจะมีอยู่สองตัวที่ผมต้องการ คือ Hyper อันนี้ให้ได้มาแล้ว Hyper ได้มาแล้วนะ กับ ดี เจ ที วี Man นะ ไอ้ ดี เจ ที วี Man เนี่ยสองตัวนี้ที่ผมอยากได้เนี่ย เพราะว่าอะไรอย่างนั้นเหรอ เพราะว่าผมเนี่ย จะเอาไปเล่นโหมดไฮ เอ่อ เอ้ย ติดคำ Hyper ละ อัปเกรดคือผมเนี่ยจะเอาไป จะเอาไปเล่นโหมด เอ แอล เอส โหมดนะฮะ เพื่อที่จะไป เพื่อที่จะไปเว็บที่หนึ่งร้อยให้ได้ ผมเล็งไว้แล้วประมาณหนึ่งร้อยสิบนะครับ เพราะว่าผมอยากได้อัปเกรดไททันไฮดิวแมน อยากได้อัปเกรดไททันดิวแมนนะครับ ใช่ เพราะว่าผมเนี่ยจะเอามันไปเล่นโหมดนี้นี่แหละ แต่ไม่รู้จะได้เมื่อไหร่นะ เห็นว่ามันจะ reset อีกสองชั่วโมงมั้ง สองวันสองชั่วโมงมั้ง ผมไม่รู้อะ ผมว่านะ ผมขายมิวบิ้งเลยดีกว่า เพราะตอนนี้มัน มัน มันไม่ใช่ตัวต้นเกมแล้ว ที่เหลือก็วาง Hyper นะฮะ <laughs> สงสารว่ะ ตอนแรกนี่คือผมโดนมันเล่นยับไปนะ ตอนนี้ถึงเวลาที่ผมจะได้เล่นมันกลับบ้าง Hyper เนี่ย เอ้ยไม่ใช่ Toxic เนี่ย ผมว่าผมไม่ต้องเอามันมาหรอก เนี่ย ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้มันแล้ว เพราะว่า Hyper เนี่ยแบกได้ ตอนแรกผมก็นึก ก็นึกว่าเออ Toxic เนี่ยมันจะเอาไปเล่นต่อได้นะ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้อยู่ดี เพราะว่า Hyper มันแบกอะ ทำยังไงได้ ตอนนี้กิดมาแล้วครับ กิดมาแล้วก็ตายฮะ โอ้ช่างกากซะจริง อันนี้ครอบครัว Flamethrower ครับ แต่นี้ก็ยังแบกไหวไหมครับ ไม่ไหวครับ Toilet แบกไม่ไหวครับ อัปเกรดครับสุดท้าย Hyper ตัวที่สาม นี่เพราะเลเบชาร์ดที่ ที่ buff ระยะการโจมตีให้นะ ผมจะวางตัวหนึ่ง วางได้ป่าวะ เฮ้ย อ๋อ รู้แล้ว นี่ เงินเริ่มเหลือน้อยละ ครับตอนนี้แล้วก็อยู่ wave สุดท้ายแล้วนะ ผมจะวาง hyper ตัวสุดท้ายในวงของเรปชา อัพ max ละ มาครับ ตอนนี้บอสตอนนี้บอสมานะ ดูสิว่าจะผ่านฝูงของ hyper ได้ไหม ผมว่าก็ผ่านได้เลย แต่ว่า ตอนนี้มัน วกกลับ มันจะสามารถ อีกสักอีกห้าตัวนี้ได้ไหม แล้วก็เข้าฐานไปเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันจะเข้าได้หรือเปล่า แต่ผมแต่ผมเชื่อในตัวของ hyper แต่อัปเกรดนะ Speaker Man ครับ ผมเชื่อในตัวของมันเว้ย ดูดิ เลือดสองล้านขนาดนี้หนึ่งล้านแล้ว คิดว่าจะไม่ตายได้ไง เนี่ย ตายแล้ว เรียบร้อยฮะ ผมว่าเดี๋ยวผมกลับไปล็อบบี้ก่อน สิก คาเมล่าไอตัว buff ตัว buff ตัว buff cooldown ตัว buff damage ครับ แล้วก็ green laser โอ้ เป็นข้อเสนอที่ผมคิดว่าก็ดีเหมือนกันนะ green laser ใหม่ ถ้าทำได้ปุ๊บ